บรรยากาศสองข้างทางจ้า ขณะเดินทางกลับจากไปเอาซองกฐินจ้า ต้นไม้สองข้างทางต้นไม้ใหญ่ ทางหลวงหมายเลข12ขอนแก่นเชียงใหม่เนาะ ทางหลวงหมายเลขนี้ อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัด ชัยภูมิอยู่ ที่ คอนสารเนาะ ชุมแพ14ขอนแก่น99กิโลเนาะจากจุดนี้ ก็มีการลงแอสฟัลต์ใหม่เนาะทำถนนใหม่ ยังไม่มีการ ทำเครื่องหมายจราจรตีเส้นถนนยังไม่มีเนาะ บรรยากาศจ้าสองข้างทาง ชมวิวสองข้างทาง ด้านหน้าจะเป็นสะพานแม่น้ำเชิญ กั้นเขตแดนระหว่างชัยภูมิกับขอนแก่นเขต ติดต่อระหว่างขอนสารกับชุมแพเนาะ บริเวณด้านล่างก็จะเป็นที่กลับรถ ด้านนู้นนั้นน้ำล้นออกทะลักออกมาเนาะแม่น้ำเชิญ ด้านหน้าคือลำน้ำเชิญเนาะตามป้ายเลยสะพานข้าม ลำน้ำเชิญสองฝั่ง ก็มีกอไผ่ต้นไผ่ด้วยลำน้ำเชิญ น้ำก็เยอะเหมือนกันเนาะ เข้าสู่เขตขอนแก่นแล้วจ้า เขตอำเภอชุมแพแล้วจ้า ข้ามสะพานมาแล้ว ก็ จากจุดนี้ก็จะอยู่ ห่างจาก หมู่บ้านเราก็ประมาณสัก4 กิโลอีกประมาณ4 กิโลถึง ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าไปสู่ ตอนนี้กิโลเมตรที่458ทางหลวงหมายเลข12เนาะ เขตชุมชนลดความเร็วจ้า City Limit ก็คือเขตชุมชนลดความเร็วเขตพื้นที่จำกัดความเร็วเนาะบริเวณนี้ ก็ดูน้ำเนาะน้ำบริเวณสองข้างทาง ชุมแพ 13 กิโลขอนแก่น 97 จ้า 115 จังหวัด เมืองเลย 115 กิโลเนาะเมืองเลย เมืองเลยเลี้ยวซ้ายด้านหน้า ด้านหน้ามีสัญญาณไฟข้างหน้าเนาะสัญญาณไฟเขียวแดง ก็จะถึง เขาเรียกว่าสามแยกโนนหันอยู่ด้านหน้า บริเวณฝั่งโน้นเป็นเขตตำบลโนนสะอาดเนาะฝั่งโน้นที่มีร้านค้า นี่คือโนนหัน ส่วนเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอโพม่านด้วย ก็คือทางหลวงหมายเลข 12 ขอนแก่น เมืองเลยก็ 201 ตามป้ายเลยจ้า เข้าเขตแยกสามแยกโนนหันเนาะ เลี้ยวซ้ายไปสู่เมืองเลยจ้า ก็เข้าเขตตำบลโนนหันแล้ว นี่คือสามแยกโนนหัน มีต้นไม้มีสวนสาธารณะ บริเวณด้านเกาะกลางด้วยเนาะ เข้าเขตโนนหันแล้วจ้า ก็บริเวณนี้ก็มีการทำถนนใหม่เนาะ ก็กำลังมีการตีเส้น ก็พอดีเราจะแวะซื้อ ของที่ตลาดด้วยเนาะ บริเวณนี้ก็มีการก่อสร้างอยู่เนาะ บริเวณผิวจราจรมีการก่อสร้างอยู่ ต้องใช้ความระมัดระวังเนาะในการ สัญจรไปมาเนาะ ก็คือการพัฒนา ประเทศอีกรูปแบบหนึ่ง ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้าตลาดโนนหันจ้าตลาดโนนหัน ซื้อของเบ็ดเตล็ดจ้า เยอะแยะเลยสินค้า ก็กำลังลงยางแอสฟัลต์อยู่เนาะ ก็ ถึงตลาดโนนหันแล้วจ้าตลาดโนนหันเนาะ เดินทางกลับแล้วจ้าเดินทางกลับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจ พามาชมบรรยากาศขากลับจากไปเอาซองกฐินเนาะ ขอบคุณมากจ้า